หลักวิธีของการจุดเตานั้น เตาต้องการความร้อนและอากาศที่พอเหมาะครับ จึงจะทำให้ความร้อนจากเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปนั้น ไหลเวียนเข้าในท่อนำความร้อนได้สะดวก และทำให้ท่อนำความร้อนนั้นแผ่กระจายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักวิธีของการจุดเตานั้น เตาต้องการความร้อนและอากาศที่พอเหมาะครับ จึงจะทำให้ความร้อนจากเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปนั้น ไหลเวียนเข้าในท่อนำความร้อนได้สะดวก และทำให้ท่อนำความร้อนนั้นแผ่กระจายความร้อนได้อย่างมีประสิท